นี่ขนาดมันกินมันไม่ได้กินเยอะนะนี่
เยอะ พี่บุ้งกี๋แม่ไปหาหนูดีไม่เจอหนูดีไม่ออกมา มองไม่เห็นเลยเนาะว่าใครขับมารั้วสูง
อืม
บุ้งกี๋ดู
ก็ต้องเอาสูงลูกเพราะว่าเผื่อเขามาสร้างบ้านเขาก็มองมาเห็นเราหมดเด้
นี่ แม่จะเอาขนมมาให้หนูดีหนูดีไม่ออกมาเนี่ย
ถ้าเขาสร้างสองชั้นเขาก็เห็นเราหมด
แม่ไปส่งเสียงดูดีดูดี ไม่ได้แม่ไปส่งเสียงหนูดีดูดีดูดี ไปดูดิไปดูหนูดีไป
โอเคไหมลูกมาดู
ไปดูหนูดี ไปดูหนูดีก่อนไป
หรือมันจะหนา
ไปดูหนูดีไหมไปไหม
อันนี้มันลิ้นมันเด็ก
ไปดูหนูดีไหม
ตรงกลาง
บุ้งกี
ที่เรานี่แม่ว่าตรงกลางเราใหญ่
หนูดีมายังไปดูหนูดีกันไหม
เนาะ
ไปไปดูหนูดีไป
โอ้ยเฟิร์นลิ้นเฟิร์น
ไป
อร่อยนะเฟิร์น
ไป กีกี
ลิ้นอร่อย
กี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 ไม่สนใจแล้ว
คอยอุตส่าห์ว่าเฟิร์นไปขึ้นพ่อไปสิไปเอารองเท้าอันนี้เขามา ไผผู้ข้าไปของเจ้ากับคุณ
อ่ะ
คนนั้น
ตอนเช้ามันยังอยู่
เออ แม่นึกขึ้นได้อ่ะออก
ตอนผมเปิดออกไปมันยังอยู่
พี่บุ้งกี ดูบุ้งกีจะกินหรือบุ้งกีจะกบฝัง
กบมันไม่ค่อยกินยังวะ ระวังนะลูกมันหวงเด้ตะกี้มันหนาที่แม่นฝังแล้ว ตะกี้มันหวง
บุ้งกีไม่กินก็ไม่ต้องฝังลูก
นี่เป็น
ให้คนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
แน่แน่
นั่นเห็นไหมแม่บอกแล้วไงเห็นไหม
อุ้ยขอโทษค่ะเสียงดัง
ไอ้ชายเล็กออกไป
ดูหามันหาไม่เจอเก็บแล้ว
เก็บยัง มันหวง
อุ้ย ดูจมูกดิพี่บุ้งกี แสดงว่าวันนี้พี่บุ้งกีไม่อยากกินข้าวแล้วแหละ
มันเป็น
มันแม่เอาออกมาแล้วหนูจะไปฝังอะไรลูก
ระวังมันจะกัดตัวอื่นมันหวง
นี่แม่เอาออกมาแล้ว แม่เอาออกมาแล้วแม่เอาออกมาแล้ว
มันหมาขี้หวง
หมาขี้หวงจริงเลย
ไอ้ชายเล็กก็กินไม่อิ่มสักทีก็มันเป็นอะไร
เนี่ยหมาดื้อหมาแบบเนี้ยหมาดื้อ หมาเนี้ย
ก็ครูก็ให้กินอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ให้เลย
ใช่เลยเขาก็กินตุนไว้ก่อนถ้ามีก็ตุนไว้ก่อน
ใช่ มันคงคิดอย่างนั้นนะ
โอเคพี่บุ้งกีไม่มองน้องอย่างนั้นลูกไม่มอง
มันคงท้อง ไม่มองน้องนะลูก
แบ่งกันสิหนูได้กินอยู่แล้วหนูกินจน หนูไม่รู้จักแบ่งอ่ะ
ไปหาพ่อแอดหนุนไปหาพ่อแอดไป
กีเอานอนแล้วนอนเฝ้าหมู โอเค
อ๋อเขานอนเฝ้าเต่ามันอุ่น
โอเคครับบ๊ายบาย บุ้งกีดื้อบุ้งกีดื้อ